คลิปนี้ เจาะลึกคุยยาวดูดวงราศีมีนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจบอกกันทุกครั้งเนื้อหาคลิปนี้รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาแบบราศีก็คือผู้เกิดระหว่าง สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ส่วนแบบลัคนาหมายถึงผู้เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วลัคนาเกิดของท่านนั้นสถิตราศีมีน ราศีมีนที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองหรือว่าอยากซื้อบ้านใหม่อยากซื้อที่ดินมองเห็นที่ดินเนี่ยสวยสวยคือสวยมากครับผ่านทุกวันก็มองทุกวันไม่ว่าจะซื้อเพื่อปลูกบ้านหรือจะเอาไว้ทำสวนทำไร่ท่านจะสมหวังได้ในสิ่งนั้นปีนี้ กับถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับบ้าน ราศีมีนท่านใดที่มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตยังไม่มั่นคงต้องขอพึ่งคนอื่นภาษาโบราณบ้านผมเขาบอกยืมจมูกคนอื่นหายใจเรื่อยมา ทุกต้นเดือนเนี่ยต้องยืมตังเข้ามาหมุนกลางเดือนขายของได้ก็เอาไปใช้คืนแล้วต้นเดือนถัดมาก็ยืมใหม่วนลูปไปอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับหลายครั้งนะบอกกงๆว่าอึดอัดคือพึ่งเขาเนี่ยยามที่เขาอารมณ์ดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าวันไหนเขาอารมณ์เสียขึ้นมาหน้าหงิกหน้างอใส่บางทีพูดกระแนะกระแหนให้ได้ยินอีกนะว่าอ่ะความอึดอัดประมาณนี้ก็จะสิ้นสุดปีนี้แหละครับ โดยในช่วงเดือนเมษาพฤษภาซึ่งเป็นช่วงที่พระราหูดาวที่กุมลัคนาราศีมีนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะยกหรือย้ายราศีทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพระราหูถีบราศีมีนเช่าบ้านอยู่หรืออาศัยบ้านคนอื่นเขาอยู่ระวังเจ้าของบ้านเชิญออกไล่ออกจากบ้านทั้งๆที่เรามีสัญญามีข้อตกลงเป็นมั่นเป็นเหมาะที่สำคัญท่านไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยแต่เขาบอกไม่ให้อยู่แล้วจะไปหรือไม่ไปเฮ้เช่นเดียวกันกับราศีมีนที่ต้องคอยอาศัยคนอื่นคนคนนั้นเนี่ยครับเขาจะเอ่ยปากไล่บอกไม่ต้องมายุ่งกับฉันไปให้พ้นพ้นชีวิตเลยเรื่องราวประมาณนี้ทำให้ราศีมีนซึ่งเป็นคนใจน้อยอยู่แล้วกลับมานอนระทมร้องห่มร้องไห้หนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันก่อนจะเกิดแรงฮึดเอาวะถึงเวลายืนบนขาตัวเองแล้ว เหลือเชื่อครับท่าน ก่อนหน้านี้คิดเองตลอดว่าตัวเองเนี่ยเครดิตไม่ดีบ้านหลังนั้นที่ดินแปลงนั้นน่าจะแพงมากๆเราคงไม่มีวาสนาไหนได้ล่ะไปคุยกับโครงการคุยกับเจ้าของที่ดินทุกอย่างผ่านฉลุย เช่นเดียวกันกับ เรื่องที่พึ่งคนอื่นเนี่ยคิดว่าขาดเขาฉันทำไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เลยครับ ไม่พึ่งเขาเราอยู่ได้และทำได้ดีด้วย ตรงนี้เกิดจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวตนของคนราศีมีนเนี่ยโคจรย้ายเข้าเรือนพันธุในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสคือดวงดาวแห่งความสมบูรณ์พูนสุขกับคำว่าพันธุหมายถึงบ้าน หมายถึงความมั่นคงยั่งยืนหมายถึงสิ่งที่ท่านกระทำส่วนพระราหูดาวเจ้าเรือนวินาศที่ทับลัคนาราศีมีนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะยกหรือย้ายออกจากตำแหน่งเกิดเรื่องที่ท่านมืดมนสับสนมองไม่เห็นทางทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะสลายหายไป และสุดท้ายเดือนเดียวกันนี้คือต้นเดือนพฤษภา ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนราพะโคจรทับตำแหน่งเกิด โชคลาภและโอกาสดีๆเงินทองก้อนโตๆก็จะวิ่งมาหาเดินมาหาแบบไม่ขาดสายครับท่านแต่ทั้งนี้นั้น ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ เป็นดาวโทษทุกข์อาจจะมีผลข้างเคียงที่เกิดกับท่านบ้างคือชีวิตมั่นคงเงินทองมั่งคั่งราศีมีนอาจจะต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อย ความวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆพอเป็นกระสายนะครับท่าน ดาวเสาร์นั้น กุมตำแหน่งเกิดแค่ระยะสั้นๆพอเดือนสิงหาก็จะเดินถอยหลังไปเจอกับพระราหูในเรือนวินาศ คำว่าวินาศ หมายถึงความลับหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วยังหมายถึงคนที่หนุนหลังดาวเสาร์กับพระราหูนั้นถือเป็นดาวคู่มิตร ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ราศีมีนจะเจอคนอุปถัมภ์คนใหม่เข้ามาเป็นนายทุนหยิบยื่นโอกาสสำคัญสำคัญให้กับท่าน ซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นคนใจนักเลงที่ได้เห็นได้ฟังความยากลำบากที่ผ่านมาของราศีมีนแล้วเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจ จ่ายเงินก้อนใหญ่ให้แบบไม่อั้น บอกให้เอาไปใช้ขยายงานนะให้เอาไปใช้หนี้นะพร้อมวันไหนค่อยเอามาคืนตัวฉันน่ะ ไม่เหมือนกับคนเดิมๆที่คุณเคยเจอพูดคำไหนคำนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเขาบอกอย่างนี้ครับ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสบายของคนราศีมีนความเหน็ดเหนื่อยก็จะลดลง เรื่อยมาถึงเดือนตุลาพฤศจิกาดาวตัวตนก็คือดาวพฤหัสก็จะเดินเร็วอีกครั้งหนึ่งเข้าเรือนปุตตะไปได้มาตรฐานดีที่เรียกว่าอุดส่งผลให้ เกิดความคิดใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและความคิดนั้นก็จะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างคือคิดอะไรทำอะไรใหม่ประสบความสำเร็จสะดวกโยธินยาวไปจนกระทั่งนู่นเลยครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้อ แถมท้าย ยังจะทำให้ท่านมีลูกน้องบริวารอีกด้วยนะครับท่าน
Okay.
ครอบครัวความรัก สิบสอง ราศีเนี่ยราศีที่แต่งงานช้าที่สุด มีปัญหาความรักมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือราศีมีนครับ เนื่องจากเป็นราศีธาตุน้ำทำให้มีความละเอียดอ่อนซับซ้อนในตัวเองหาคนเข้าใจจริงๆจังๆค่อนข้างยาก ยกเว้นผมคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจราศีมีนที่สุดในโลก เพราะผมคือหมอดูที่รูปหล่อหน้าตาดีผู้รู้ดวงรู้ดาวเป็นอย่างดีครับท่าน แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องคู่ปีนี้นั้นอาจจะมีข้อยกเว้นอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าดาวพฤหัสเข้าเรือนพันธุแถมช่วงต้นปีดาวศุกร์ไปเกาะกลุ่มร่วมพระราหูในตำแหน่งเกิด ดาวศุกร์คือดวงดาวความรักความปรารถนาส่วนพระราหูนั้นคือตัวกระตุ้น โครงสร้างดวงดาวลักษณะเช่นนี้ บอกเลยครับว่าปีนี้ราศีมีนไม่ว่าท่านจะเป็นหญิงเป็นชายหรือเพศทางเลือก ท่านมีโอกาสจะสมหวังออกเรือนภาษาโบราณบ้านผมบอกอย่างนั้นครับ เพราะดาวเดินเร็ว ดาวเดินถอยหลังทำให้ทุกอย่างนั้นรวดเร็วเหนือความคาดหมาย ส่วนคนมีคู่คนมีครอบครัวอันนี้ตรงกันข้ามครับ ท่านต้องประคับประคองไว้ดีๆนะครับท่าน โดยเฉพาะ คู่ราศีมีนที่ระหองระแหงกันมาเนิ่นนานถ้าคิดว่ายังมีเยื่อใยผมแนะนำพยายามปรับตัวปรับใจจูนคลื่นกันใหม่เพื่อพากันเดินก้าวไปในเส้นทางแห่งความรัก แต่ถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วอยากจะเลิกคิดว่าถ้าเลิกกันเนี่ยน่าจะพบกับความสุขความสบายมากกว่าอันนี้ต้องพิจารณาดีนะครับเพราะถ้าเลิกแล้วจะหาคนใหม่ไม่ง่ายนะครับท่านสำหรับราศีมีน สุขภาพอุบัติเหตุเรื่องร้ายแรงปีนี้แทบจะไม่มีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก คือความเครียด แล้วก็มีความกังวลคิดเยอะคิดมากเก็บรายละเอียดเกือบทุกเรื่อง นอนไม่หลับและซึมเศร้า อาจจะร้ายแรงถึงขั้นต้องพบจิตแพทย์ครับท่าน โชคลาภและการลงทุน ความพิเศษของราศีมีนคือความละเอียดรอบคอบ ถ้าจะลงทุนทำอะไรถ้าจะทำอะไรรีบๆเร่งๆอาจจะทำได้ไม่ดีนัก แต่ถ้าทำเรื่องละเอียด ตรวจหาความผิดพลาดของสินค้าผลิตภัณฑ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินและบัญชีอันนี้คือที่สุดของความสามารถราศีมีน รอบปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มฤตยูทำมุมโยกกับลัคนาเกิดดาวดวงนี้ทำให้ราศีมีนจะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ท่านจะนำมาปรับใช้กับงานกับอาชีพของท่านได้ แล้วก็ไปต่อยอดสู่ความสำเร็จเกินความคาดหมาย ดังนั้นครับ ถ้าท่านมีเงินแล้วคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีลงทุนอะไรดีผมแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับบัญชีโดยใช้ เอ ไอ ช่วยหรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมโลกยุคใหม่ จับงานจับธุรกิจประมาณนี้ท่านจะพบความสำเร็จรุ่งเรืองเป็นอย่างมากแล้วก็ถูกกับตัวตนของท่านด้วย สิ่งที่ต้องระวังภาพรวมปีนี้ถือว่าดวงดีมีความมั่นคงครับพูดภาษาโบราณบ้านผมอีกแล้วก็ต้องบอกว่าจะเป็นฝั่งเป็นฝา อย่างไรก็ตาม ข้อเสียอย่างหนึ่งของราศีมีนคือเป็นคนอ่อนไหวง่ายแล้วตั้งแต่พฤษภาหกแปดพระราหูตัวแทนแห่งไหวพริบปฏิภาณเนี่ยไปโคจรสถิตหลังลัคนาหรือเรือนวินาศแม้ว่าจะเป็นมาตรฐานเกษตรก็ตามยังไงก็ต้องเรียนเตือนให้ท่านระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพหลอกและดงต้มตุ๋น แล้วถ้าได้เงินมาไม่ว่าจากการทำงานจากโชคลาภหรือว่าใครเขาช่วยเหลือนะครับ ใครเขาช่วยเหลือเขาหยิบยื่นมาให้จะใช้อะไรให้ท่านวางแผนดีๆอย่าเก็บเงินเป็นจำนวนมากๆไว้กับตัวเองนานๆประมาณว่ายังคิดไม่ออกว่าลงทุนอะไรดีไม่ลงดีกว่าเก็บไว้ก่อน นั่นแหละครับ วันหนึ่งท่านก็จะเผลอใจยื่นเงินให้เพื่อนฟังเขาตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องทุกข์แล้วเกิดสงสารจับใจ ทำอะไรก็รีบทำอย่าละล้าละลังอีกอย่างหนึ่งครับ พอมีเงินพอมีบ้านเงยหน้าอาปากกับเขาได้ไม่ว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยครับอย่าไปป่าวประกาศรู้แล้วครับว่าดีใจแล้วอดไม่ได้ที่จะต้องพูดที่จะต้องบอกแต่พูดแล้วถ้าท่านพูดเนี่ยจะนำปัญหามาให้กับท่านนะครับ สุดท้ายเรียนแนะนำทำบุญเสริมชะตาสำหรับรอบปีนี้หลักๆคือให้ท่านเติมน้ำมันตะเกียง กับทำบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับแสงสว่างถ้าสะดวกเนี่ยครับก็ทำบ่อยๆด้วยจำนวนเงินตามกำลังวันเกิดถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์ก็หกบาทหกสิบบาทหกร้อยบาทเพราะวันอาทิตย์นั้นกำลังประจำวันเกิดคือหก เกิดวันจันทร์ราศีมีนเกิดวันจันทร์ก็สิบห้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพราะกำลังประจำวันเกิดของวันจันทร์ก็คือสิบห้าแสงสว่างจะช่วยทำให้ท่านรู้เท่าทันคนคิด ได้ยั้งได้ไม่ใจอ่อนไม่เชื่อคนง่ายขยายความนะครับว่าที่ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็อย่างเช่นว่า สร้างโบสถ์เขาเขามีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารวัดบอกบุญญาติโยมสำหรับราศีมีนก็ทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟสายไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ ส่วนแสงสว่างตราค้างคาวนี่ไม่ใช่นะครับมันคนละเรื่อง อันนี้ไม่ใช่ถือว่าบุญแม่พูดแล้วก็เปรี้ยวปากเจียว ท่านผู้ชมครับ สมมติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็นสี่ส่วนสองส่วนแรกหรือสิบสองชั่วโมงชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตกทำอะไรก็แย่ขายอะไรก็เจ๊งส่วนถัดมาหกชั่วโมงคือดวงชะตากลางๆเรื่อยๆไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่งพออยู่ได้ส่วนสุดท้ายสำคัญมากหกชั่วโมง เป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่ง ขยายความครับมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงินเพียงแค่หนึ่งในสี่ของช่วงชีวิตเท่านั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สินจัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่งมาใช้ในตอนดวงตกกับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหนแล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิตเพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืนลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่หนึ่งท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้นความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไรดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดรู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด สอง อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไรคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา สาม คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง สี่ โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมาสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตวิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับและ ห้า สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหนรู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพู สาม ทางเลือกบริการครับส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆปรึกษากันแบบชัดๆกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการ แอด ไลน์ Official แอด อาจารย์สมเจตสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน